ยินดีต้อนรับสู่บาโปเจาะชีวิตคุกนะครับ อัปเดตสถานการณ์ของพี่เสกโลโซ แล้วคลายข้อสงสัยของพี่เสกโลโซในปัจจุบันนะครับ คืออย่างนี้ อี พี แรกนะครับ มีพี่คนหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาว่าน่ารักมาก พี่แกพิมพ์มาว่า อดีตนชคนนี้แกพูดซื่อๆตรงๆดีเนาะ ถึงแกอาจจะไม่ใช่นักพูด แต่พี่แกก็เข้าใจสิ่งที่อดีตนักโทษพูดถ่ายทอดออกมาได้ เป็นอะไรที่ชื่นชอบ เขาชอบพี่
ผมครับ
ใช่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ดีๆนะครับ ผมรับฟังอยู่นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาต่อเนื่องจาก อี พี หนึ่งนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ สิบ คำถามนะครับ แล้วคนนี้ก็คืออดีตนักโทษเช่นเคย อ่า ข้อที่หนึ่งก็คือ ผมจะเริ่มแล้วนะ เสกโลโซมีโอกาสได้เป็นพ่อบ้านในเรือนจำหรือไม่ครับ
มีโอกาสไหม คำว่าพ่อบ้านในเรือนจำนี้มันต้อง ยังไงอะ มันไม่ใช่คนที่แบบ ต้องเป็นนักเลงใหญ่ หรือว่าต้องเป็นอะไรนะ แต่แบบเป็นคนที่แบบคุยกับนายรู้เรื่อง หรือเข้าหานายได้อะไร ลูกบ้านมีปัญหาเคลียร์กันได้ ให้เขาเป็นพ่อบ้านได้ดูแล ดูแลคนที่อยู่ในได้
โซนี่ต้องเข้าพ่อบ้านได้แน่นอน ต้อง อ่า ผมพูดผิด ต้องเข้ากับผู้คุมได้แน่นอน
เอานะ ไม่รู้ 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 ได้ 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 ได้
ผู้ ผู้คุมก็ต้องเป็น เอฟ ซี ของพี่เสกโลโซอยู่แล้ว อย่างนี้นะ พี่ว่ามีโอกาสไหมที่จะเป็นพ่อบ้าน เอาตรงๆเลย จากใจเลยอ่ะ ออกมาจากใจลูกผู้ชายเลย
จากใจได้มันก็ไม่รู้ว่าแกจะได้เป็นไหม แต่คนก็น่า น่าจะนับถือแกเยอะ เพราะแกเป็นคนดัง
อืม เป็นได้ สามารถเป็นตัวแทนของพ่อบ้านได้เลย ได้ ใช่ไหม
มั้ง ประมาณนั้นมั้ง
อืม โอเค นั้นเข้าสู่คำถามที่สองนะครับ นักโทษที่ทำดี นักโทษที่ทำดีต่อหน้าพี่เสกโลโซ แสดงความเป็นมิตรภาพที่ดีลึกๆแล้ว พวกเขาเหล่านั้นหวังอะไรในใจหรือไม่ครับ
อะไรนะ
นักโทษที่ทำดีต่อหน้าพี่เสกโลโซ แสดงความเป็นมิตรภาพที่ดีลึกๆแล้ว พวกเขาเหล่านั้นน่ะ หวังอะไรในใจหรือไม่
เหลี่ยม เหลี่ยมลายมันก็มีกันทุกคนแหละ แต่คนจริงใจมันก็มี เพื่อนแท้มันก็มีในคุกอะ แต่เพื่อนเหลี่ยมมันก็เยอะ อันนั้นก็ ก็ไม่รู้มีส่วน
เขาหวังอะไร พี่ว่าเขาหวังอะไร
เขาหวังอะไรอะ
ชื่อเสียงไหม แบบว่าเออ
หวังกินขนม
อ่า หวังกินขนม
ใน ในข้างใน ขนมอะ อืม ขนมนี่แหละ ขนมหวาน กับข้าวดีๆเงี้ย เออ ประมาณนั้นแหละ คนที่มีตังค์หน่อยก็ได้กินของดีๆ คนไม่มีตังค์เขาก็จะไป เอ่อ พึ่งบารมีมั้ง ประมาณนั้นมั้ง อาจจะมีคนประเภทนี้ก็มี แต่คนดีก็มี คนเหลี่ยมก็เยอะ
โอเค สุดท้ายแล้วเขาก็หวังกินขนม
เออ นั่นแหละ
น่ารักเนาะ คนข้างในน่ารักมากเลย
อืม กินนมกินขนมไม่มีเหล้าไม่มีบุหรี่ให้กิน
น่ารักมาก โอเค ข้อที่สามนะครับ นักโทษที่เคยอยู่ร่วมกับพี่เสกโลโซ เคยเป็นฆาตกรและจิตไม่ปกติ เสกโลโซ เคยเป็นไบโพล่าและอารมณ์แปรปรวน เขาจะอยู่ร่วมกับนักโทษในเรือนจำอย่างมีความสุขได้ไหมครับ
อืม ไม่มีใครมีความสุขหรอกอยู่ในเรือนจำอะ แต่มันก็ต้องทำตัวให้มันมีความสุขอะ ก็ต้องอยู่ให้ได้อะ อืม อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอวันออกแค่นั้นแหละ
อ่า
ครับ ตามนั้นแหละ
ไม่มีความสุขนะ แล้วนักโทษได้ยินเสียงกีตาร์จากพี่เสกโลโซนี้มีความสุขไหมก็ต้องมี
ก็จะมีเป็นบางครั้งบางคราว มันก็จะทำให้
ก็ต้องมีความสุขทั้งสุขทั้งทุกข์อ่าพูดงี้ดีกว่าใช่ไหมครับ
อืมประมาณนั้น
โอเค แล้วข้อที่สี่พี่เสกโลโซเลี้ยงไอติมในแดนนักโทษคิดว่านักโทษทุกชีวิตได้กินทั้งหมดในเรือนจำไหมได้ครบทุกชีวิตในเรือนจำเนี่ยได้กินได้กินไอติมทั้งหมดไหม
ได้กินสิ เพราะว่าแต่ที่เคยอยู่มาก็เคยมีคนผู้ใหญ่ใจดีเขามาเลี้ยงไอติมเหมือนกัน ก็ไม่ได้กินก็ ก เฉพาะคนนอนเตียงอะ คนเป็น ป่วยอะ
ทั้งเรือนจำเลยเหรอไอ้คำพูดว่าแดนเนี่ยหมายถึงรวมทั้งเรือนจำ
ไม่ แดนก็เป็นแดนสิ แดน หนึ่ง แดน สอง แดน สาม อะไรก็ว่ากันไป แดนนักโทษเด็ดขาด
ไอติมนี่จะไปถึงนักโทษหญิงไหมครับแดนหญิงเนี่ย
อือ ถึงหมดแหละ
ถึงหมดเลย
ก็อยู่ที่คนเขาเลี้ยงนั่นแหละ
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่แค่ว่าแดนก็เรียกว่าเรือนจำเลยครอบคลุมหมดเลย
ก็อยู่ที่คนเขาเลี้ยง
อืม
ก็บางทีเขามีงบแค่นี้ เขาจะเลี้ยงเฉพาะแดนนี้ มันก็ได้กินเฉพาะแดนนี้ แต่ถ้าคนเขามีตังค์เขาเลี้ยงหมดเรือนจำ ก็ได้กินทั้งเรือนจำ
โอเคครับพี่เสกโลโซจะออกมาเล่นดนตรีนอกเรือนจำสี่มิถุนายนสี่มิถุนายนนี้จริงหรือไม่ครับ
ไม่รู้ครับ ผมไม่ได้ดูข่าว
อ๋อไม่ได้ดูข่าว
ผมไป
หลายช่อง
ทำงาน
มาพูดเต็มเลยว่าพี่เสกโลโซจะออกมา
โอ๊ย จะไปขุดมันเนี่ย ไม่ได้ดูโซ โซ Social
โอเคครับไม่เป็นไรครับข้อที่หกนักโทษแดนหญิงแอบฝากขนมให้พี่เสกโลโซผู้หญิงคนนั้นเขาพิศวาสพี่เสกโลโซหรือไม่
คือ มันก็ไม่พิศวาสหรอกมั้ง คนเขาชอบเนาะ เขาชอบเขาก็ส่งให้กันได้
อืม เอฟ ซี อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
ชื่นชม
อืม
อืมพี่เสกออกมานี่ก็จะต้องมีเรื่องราวเราบอกเฮ้ยมีสาวนี้แอบซื้อขนมให้จะต้องมีเรื่องราวทุก
อืม
การเดินทางย่อมมีเรื่องราวแฝงอยู่เสมอ
อืม
โอเค
ครับ
งั้นมาข้อที่เจ็ดเลยพี่เสกโลโซไม่ต้องสานแหสานอวนได้ไหมแค่เล่นดนตรีนักโทษฟังก็เพียงพอแค่เพียงเล่นดนตรีอ่ะไม่ต้องไปทำงานประจำวันอ่ะได้
ก็ได้นะ มัน มันจะอยู่เป็นแบบกองงานนะ ถ้าว่าสานแหสานอวน มันก็เป็นกองงานสานแหสานอวนนะ แล้วพวกมีกองงานไม้นี่เขาก็มีหน้าที่กองงานไม้ของเขา ถ้าเป็นพวกช่างศิลปะก็มีหน้าที่วาดรูป ก็ไม่ต้องไปสานไปอะไรกับเขา
ก็
ถ้าพี่เสกจะเป็นนักดนตรี หรือไปอยู่ในตำแหน่งแผนกผู้ช่วยเหลือ ผู้ช่วยอะไรก็ไม่ต้อง ผู้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องทำ เป็น
ก็ยึดถืออาชีพนั้นเป็นหลักไปเลยเนาะแต่เราต้องมีความสามารถในด้านนั้นจริงๆให้คนเขายอมรับ
ไม่
คนที่ยอมรับคือใครครับคนที่ยอมรับให้เราทำหน้าเดียวทำงานหน้าเดียวได้คือใคร
ไม่มีใครมืออาชีพหรอก ไปต้องฝึกกันทุกคนแหละ ก็ต้องทำแหละ
เอาอย่างนอกเรื่องหน่อยอย่างที่อดีตนักโทษเนาะเคยติดในเรือนจำแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นศิลปะอ่าคนนั้นเขาไม่ต้องไปสานแหสานอวนไม่ต้องไปกวาด
ใช่ ไม่ต้องไป
อ่ะ
เขามีโรงงานของเขาอยู่แล้ว
เขามีกองงานเขาก็ทำแค่ศิลปะอย่างเดียว
ใช่
เอออย่างนั้นอ่ะพี่เสกจะเป็นแบบนั้นไหม
ก็พี่เสกถ้าแก ป ไปอยู่ใน อะไรล่ะ พูดยังไงอะ พูดไม่ถูก แต่ว่าแกไม่ได้อยู่ใน ส ในกลุ่มของ ของพวกนักโทษทั่วไปอะ คือนักโทษที่มีความสามารถ อย่างเงี้ย แกมีความสามารถ แกก็ไปทำอย่างอื่น แกก็ไม่ต้องมาทำ ไม่ต้องมาทำพวกนี้ แต่บางเรือนจำมันก็ไม่มี มันมีบางเรือนจำที่ทำแหทำอวนอะ บางเรือนจำเขาก็พับถุงปูน ทับ ทำไฟแช็ก ทำอะไร
อ๋อ
อ้อ
สานแหสานอวนทำเก้าอี้อ่า
นั่นแหละ
ทำไฟแช็กใช่ไหมไอ้ไฟแช็กนี่ก็คือปลอกหุ้มไฟแช็ก
กองงานเฟอร์นิเจอร์ ใส่หิน ใส่หินไฟแช็ก
อ๋อเหรอครับใส่
แต่ตอนรุ่นพี่ไปไม่ได้ทำ เขาเปลี่ยนงานใหม่แล้ว มันเป็นงานสานแหสานอวน
แล้วพี่ทำอะไรอยู่ข้างในพี่ทำอะไร
พี่อยู่กองงานเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิ
ไม่ต้องไปสานแหเขา เออเพื่อนดึงมาอยู่
ทำไม้
เพื่อนดึงมาอยู่ ตอนแรกก็ไปสานแห
โอ้ยทำเก้าอี้
ใช่
อ่า
ทำทุกอย่างอะ
ทำเสร็จปุ๊บแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นนักโทษด้วยกันมาขอซื้อ
ทำทุกอย่างที่เกี่ยว
เขาก็ซื้อเป็นนมนะผมได้ข่าวมาเขาซื้อเป็นนมเก้าอี้หนึ่งตัวเท่ากับนมกี่กล่องครับ
ไม่ใช่ อันนี้นมนี่คือนักโทษเขาทำกันเอง เขาทำขายกันเอง แต่เขาทำเฟอร์นิเจอร์ ก็ทำแบบเฟอร์นิเจอร์เหมือนอยู่ตามร้านขายเฟอร์นิเจอร์เลย
อ่าเฟอร์นิเจอร์แต่ว่ามีเก้าอี้ที่ผมเคยได้ยินมาเขาจะซื้อกันด้วยนมนมกี่กล่องแลกกับเก้าอี้ไปสานแหสานอวนน่ะเก้าอี้ตัวนั้นจะใช้เพื่อไปสานแหสานอวนเขาใช้กี่กล่องนม
อืม ถ้าสวย ๆ ก็ หก กองนั่นแหละ
อ่าอันนี้จากปากอดีตนักโทษนะครับโอเค
ถ้ารู้จักกันก็ เนี่ย กล่องเดียวกินด้วยกัน
อืมมาสู่คำถามข้อที่แปดนะครับพี่เสกโลโซต้องอาบน้ำเปลือยกายร่วมกับนักโทษในเรือนจำใช่ไหมเปลือยกาย
ผมไม่รู้ แต่ แต่ตอนรุ่น ตอนรุ่นผมอยู่นี่ก็ ผมก็ไม่เคยใส่อะไรอาบเลยครับ แต่บางคนเขาก็ใส่กางเกงในอาบ แต่ก็ มันเป็นบางเรือนจำมันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเรือนจำที่ทางบุรีรัมย์นี่เขาก็อาบรวมเลย มันเป็น มันเป็นท่อ แล้วเขาก็เจาะท่อให้น้ำมันไหลเหมือนเราอาบรวม สิบห้า นาทีอาบน้ำ
เจาะท่อให้น้ำไหล
น้ำ กองเอกดีกว่าไม่ทัน
ลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีแอ่งน้ำรอ
ไม่เป็นลานกว้าง ๆ นี่แหละ
เออเป็นลานเขาเรียกว่าอะไรนะอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำเพื่ออาบน้ำ
มันเป็นลานกว้าง ๆ ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำ
อ๋อเป็นท่ออ๋อเป็นท่อแล้วเปิดก๊อกลงมาเหมือนคล้ายๆฝักบัวแต่ว่าน้ำจะแรงกว่าฝักบัวหน่อย
มันมีท่ออยู่ประ ท่อขนาดนี้ประมาณ หนึ่งท่อสองท่อสามท่อประมาณแปดท่อ แล้วเขาก็เจาะรูมันก็ยาวไป
แปดท่อนี่ขอโทษนะครับแปดท่อแล้วนี่อาบรวม
แปดท่อเขาก็เจาะตรงนี้เปิดเนี่ยเปิดเนี่ยน้ำเนี่ยฟังฟังฟังมาเลยฟังเนี่ย เขาก็จะเจาะเนี่ยห่างประมาณนี้ต่อละท่อข้อหนึ่งก็จะยาวประมาณ สิบเมตรได้ท่อหนึ่ง มีอยู่ประมาณแปดท่อเขาก็จะเจาะห่างประมาณนี้เจาะรูแล้วเขาก็จะใช้ ปั๊มปั๊มจากน้ำจากอ่างมาใส่ให้มันเข้าไปในท่อแล้วเขา มันก็จะไหลมามันก็จะทั่วอาบรวมกัน
ทั่วอาบรวมเปิดก๊อกเนี่ยน้ำไหลมาอันหนึ่งเนี่ย ซุกหัวลงไป รวมกันเลยอาบรวมกันเลย ถูกไหม
ใช่
อ่า
แล้วคนนี้
สะอาดไม่สะอาดก็ไม่รู้แหละ
เข้าเสร็จก็ไปถูสบู่ออกแล้วให้เพื่อนเข้าไปบ้าง
โอเค งั้นคำถามที่เก้านะครับอาจจะหยาบๆหน่อยคำถามที่เก้านี้พี่เสกโลโซ จะโดนอัดตัวดำหรือไม่ครับ
ไม่ ไม่รู้อ่ะ ไม่มีหรอกครับเขา โอ้ยมันก็ไม่โรคจิตขนาดนั้นหรอก
ไม่นะ
แต่บางบางคนมันก็บอกยี่เลยโรค
เอาเข้าเรื่องนี้กว่านอกประเด็นหน่อยหนมน้าแปลว่าอะไร
ก็มี
หนมน้านี่หมายความว่าอัดตัวดำไหม
ไม่รู้ดิ
เหมือนกันไหมความหมายเดียวกันไหมหนมน้ากับอัดตัวดำเนี่ย
เหมือนนะเหมือนเราอ่ะ
กันไหม เหมือนใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าที่พี่อาศัยอยู่เรือนจำที่พี่อาศัยอยู่เขาไม่ได้ใช้คำนี้ใช่ไหมคำนี้เกิดหลังเกิดหลังจากที่พี่อยู่
ใช่ตอนที่อยู่ไม่มีคำนี้
อ่า ไม่มีคำนี้แต่ว่าที่พี่เข้าใจก็
แต่ผู้อื่น
อัดตัวดำนี่แหละ
ผู้อื่นเขามีก็ไม่รู้นะแต่ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคคำถามที่สิบนะครับถึงคำถามสุดท้าย อันนี้เป็นคำถามที่มาจากคอมเมนต์นะครับมี พี่ชายคนหนึ่งนะครับเขามาคอมเมนต์อยู่หน้าช่อง YouTube เขาบอกว่า ไม่ถึงปีเชื่อดิตอบมั่วๆรู้ได้ไงเขาคนละระดับแล้วคอมเมนต์นี้เชื่อถือได้ไหม เนี่ย แล้วจะเป็นยังไปแล้วจะเป็นไปได้ไหมว่าไม่ถึงปีคือเขาหมายความว่าเฮ้ยอย่าพูดมั่วๆสิที่เราพูดตอนนั้นน่ะว่ามันไม่ถึงปีใช่ไหมว่ามันเกินปีแต่เขาบอกว่ามันไม่ถึงปี เข้าใจไหมที่เราพูดบอกว่าเฮ้ยพี่ก็ไม่รู้ว่ามัน ถึงปีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้ดิก็ลองไปติดดูอ่ะไม่ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยู่ที่ นั่นแหละแต่อยู่ที่กำลังอยู่ที่กำลังอยู่ที่แรง พี่เสกเขามีแรงเยอะเขาก็อาจจะไม่ถึงอย่างเขาพูดก็ได้แต่คนที่ไม่ค่อยมีแรงอ่ะ ก็ต้องอยู่อยู่ไปนั่นแหละ ใช่แต่ปกติมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละถ้าโทษสองปีกว่ามันก็ต้องมีจำอยู่แล้วแหละ ต้องมีวันจำอยู่แล้วปีกว่า ถึงจะได้ออกอภัยโทษเขาก็นับไปชั้นกลางก็อยู่ใน หนึ่งในแปด หนึ่งในแปดชั้นกลาง
อ่า
ก็ไล่ไปว่ะหนึ่งปีหนึ่งในแต่เออไล่เอา
โอเค
อ่าชั้นเยี่ยมนี่หนึ่งในสาม
อ่า เอา
ไล่เอาคดีไอ้
เราก็ไม่พูด
ไอภัยโทษ
มากไม่ได้
ครับ
ว่าถ้าเป็นขี้ปาก
เพราะให้ผมผมจะไปคุณมันต่อนี่มันบ่ายโมงแล้วครับ
โอเคครับอ๋อไว้พบกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวอดีตนักโทษจะตอบคำถามให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วคุณจะกระจ่างไปพร้อมกันกับพวกเราบาโปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม